สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 29 ตุลาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ มวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนิน3ยกนะ3ยกนะครับ3ยกนะครับ3ยกตัดสินเลยนะครับ3ยกตัดสินเลยนะครับก็น่าจะได้ประมาณสัก3คู่ของการถ่ายทอดสดนะเพราะว่าคู่หนึ่งตีไปประมาณ20นาที3คู่ก็ประมาณ60นาทีประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงนิดๆอยู่ที่ประมาณนั้นแหละถ้าน็อกก็อาจจะได้4คู่นะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับมวยไทยพลังใหม่วันนี้3ยกนะ3ยกตัดสินเลยนะครับ3ยกตัดสินเลยนะครับคู่แรกเหงียนทันดักกับทางด้านของซุปเปอร์บาสเหงียนทันดักกับซุปเปอร์บาสนะครับเมื่อเช้าว่า4ตอนนี้เหลือเสมอเหงียนทันดักเหงียนทันดัก ก็นักมวยจากเวียดนามนะครับในทีมของจากโก้ VIP นะครับซ้อมมาจากไส้งอน มาจากเวียดนามไส้งอนมวยไทยคลับนะครับมาจากเวียดนามนะครับก็เคยมาต่อยที่เมืองไทยไว้แล้วหลายครั้งทางด้านของเหงียนทันดักนะครับมวยขวาอาวุธครบแหละอาวุธมวยไทยใช้เป็นทุกอย่างนะครับใช้เป็นหมดทุกอย่างทุกลูกด้วยนะครับเดินได้ถอยเป็นนะครับบูได้บุญเป็นด้วยทางด้านของเหงียนทันดักวันนี้ต่อยกับซุปเปอร์บาสพญานอนยิมหรือว่าชอสามพี่น้อง ลูกศิษย์ของก้องศักดิ์ ล่าสุดพลิกชนะน็อกทางด้านของโอปอฮอนเนอร์มวยไทย นะที่ ราชดำเนินนี่แหละลูกศิษย์ของก้องศักดิ์นะ อยู่ในทีมของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมียอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับซุปเปอร์บาสเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายเนี่ยออกได้หนักออกได้แรงนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดแหละเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่าซ้ายทางเดียวนะขวานี่มีไว้ยืนเลยต่อยกับเหยียนทันนักและ3ยกด้วยนะครับ3ยกด้วย คู่แรกของวันนี้ ผมว่าได้เสียนะในความรู้สึกนะส่วนตัวนะ แต่ว่าชอบทางด้านของเหยียนทันนักมากกว่านะครับไปที่ทางด้านของเหยียนทันนักแล้วก็คู่ที่2อาเมีย จอเมืองศรีกับทางด้านของเทพมาวิน เทพมาวินฮอนเนอร์มวยไทยนะครับก็ย้ายมาอยู่ที่ฮอนเนอร์มวยไทยเรียบร้อยแล้วหรือว่าดากอนบอลเอนนี่มวยไทยนะครับดากอนบอลเอนนี่มวยไทยนะครับต่อยกับอาเมียอาเมียเมื่อก่อนเคยอยู่ที่สิงห์บุรีไฟขับมาเป็นปี แล้วตอนนี้มาอยู่ที่จอเมืองศรี อยู่กับเกณฑ์ดาวอยู่กับพี่โจ๊กอะนะครับ อยู่กับเกณฑ์ดาวอยู่กับพี่โจ๊กตัวนี้เป็นมวยฝีมือจังหวัดเตะเข่า ทางด้านของอาเมียนะเป็นมวยฝีมือจังหวัดเตะเข่านะครับจังหวัดเตะเข่านะครับพื้นธรรมดาธรรมดานะครับต่อยกับเทพมาวิน เทพมาวินฮอนเดอร์มวยไทยนะครับหรือว่าดากอนบอล ก่อนหน้านี้นะ ชนะยอดซุปเปอร์แล้วก็ล่าสุดโดนในเพชรดำสอศักดิ์ชัยน็อกที่จังหวัดกระบี่ที่อ่าวนาง เทพมาวินหายไปนานหายไปนานพอสมควรเลยทีเดียวก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยที่มีอนาคตมากหนึ่งซึ่งมันเคยพลิกชนะน็อกทางด้านของเพชรพันล้านมาแล้วพลอยพันล้านไม่ใช่เพชรพันล้านพลอยพันล้านนะตั้งแต่ปี63เนี่ยนี่ปี68หายไปประมาณ5ปี นะทางด้านของเทพมาวินจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับฝีมือดีมาก สมองดีลีลาผิวไอคิวเชิงชกฉลาด หลักเหลี่ยมเนี่ยผมบอกให้เป็นล้านเลยแต่ว่ามันติดทรงถอย ติดทรงถอยนะครับความเป็นมวยมีมากกว่าแน่นะครับคู่ที่2ของวันนี้เทพมาวินไปก่อนเลยถึงแม้ว่าจะหยุดนานนะครับเพียงแต่ว่ามันติดทรงถอยอยู่ข้างเชือกนะตัวเนี้ยอยู่ข้างเชือกนะครับอยู่กับมิสเตอร์ฮาวเวิร์ด มีใครอะฤทธิเดชเหรียญฤทธิ์แล้วก็โอปออะไรพวกเนี้ยฮอนเดอร์มวยไทยนะครับของมิสเตอร์ฮาวเวิร์ดไปทางด้านของเทพมาวินตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3เด็ดที่สุดในรายการในวันนี้ธงไทยพีเค ลองแดนมวยไทยหรือว่ามหาหินนักบินอะไหล่ยนต์หนักทุกลูกนะครับหนักทุกลูกแข้งหนัก หมัด แรงศอกอันตรายสำหรับทางด้านของธงไทยต่อยกับเพชรจักรจันทร์เพชรจักรจันทร์มันจะได้รูปร่างแต่ผมว่าไม่น่ารอด เพชรจักรจันทร์นะครับมันจะได้รูปร่างแต่ไม่น่ารอดรุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยก็เป็นรองด้วยวันนี้เพชรจักรจันทร์เจอของหนัก โอกาสรอดเป็นไปได้น้อยมากนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายแล้วทางด้านของเพชรจักรจันทร์เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะตั้งขวางคาท่ายก ทรงมันจะสวยทรงมันจะดีเพียงแต่ว่ามันเลื้อเวทีไป3นานเลื้อเวทีไป3เดือนเลื้อเวทีไปนานนะครับวันนี้เจอกับธงไทยไม่น่ารอดนะครับไปธงไทยเลยเด็ดที่สุดใสที่สุดในรายการในวันนี้นะครับแล้วก็คู่เอกเด่นพยัคฆ์กับทางด้านของใจเพชร ต่างสายต่างศึกเกียรติเพชรกับพลังใหม่นะครับคู่นี้ขีดเส้นดวลเข่าถ้า5ยกขีดเส้นดวลเข่าค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่สิงห์มาวินกับทางด้านของ สิทธิ์ออสพิบูลซึ่งเมื่อวานนี้ก็ต่อย2ตัวที่นครสวรรค์นะครับสิทธิ์ออสพิบูลก็แพ้ทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็นกังปีน้อยหรือว่าเพชรขุนศึก ใช่ไหมวันนี้ เด่นพยัคฆ์ต่อยในบ้านเด่นพยัคฆ์ดังมาจากเข่า นักเลงเข่านะครับเตะเข่าแข็งแรงนะสิทธิ์ออสพิบูลของพี่หนึ่งชัยวัฒน์เขาดังมาจากเข่านะครับดังตั้งแต่15 16แล้วตอนนี้18 19แล้ว ใจเพชรล่าสุดแพ้ยอดอีทีเตะซ้ายต่อยซ้าย นะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะ เข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับคู่นี้คู่ขี้ข้อค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะทางด้านของเด่นพยัคฆ์เปิดมาเป็นต่อลองใจเพชรได้ลองใจเพชรได้นะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรอบที่2นะครับรอบที่2คุณพลเอิร์ธที่ชอบนะครับรอบที่2วันชนะลองได้นะคุณพลเอิร์ธวันชนะลองได้นะครับแล้วก็เอตันอีกตัวนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้เดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับข้อมูลดีๆจะรีวิวให้กับทราบให้ได้รับทราบกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ